สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel มาพบพ้อกันอีกแล้วในช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสค่ะพี่น้อง อ่า พี่นี่กะ ก่อนอื่นขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ให้ความเมตตาพี่นี่ค่ะ อ่าเป้าหมายของของพี่นี่คือว่าอยากอยากให้คนติดตามเดือนนี้ ประมาณนั้นสิ้นเดือนก็สิได้ห้าร้อยพี่นี่อยากวางสี่พี่นี่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ อ่าแค่วันที่เจ็ด ของเดือนนี้เนาะค่ะเนาะได้ห้าร้อยแล้วจ้าคนติดตามพี่นี่ห้าร้อยเฮ็ดได้เดือนเดียวค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็มีความภูมิใจในการนำเสนออ่า อ่า วิดีโอ อ่าช่องของพี่นี่ค่ะ เพราะว่าพี่นี่ก็บ่มีความมั่นใจในการอั่นเฮ็ด YouTube เนาะค่ะเนาะ อ่าพี่นี่บ่มีไหวพริบในการเว้าเท่าใด อืมพี่นี่ก็เลยแบบว่า โอ้ยสิมีคนติดตามบ่ อัน ซั่วสิได้เป็นพันคนเนาะค่ะเนาะจั่งสิผ่านกฎเขาเนาะค่ะเนาะพันคนหลายอยู่เด้บัดนี้นี่พี่นี่เลยมาคิดว่าเดือนนี้พี่นี่อยากให้ถึงห้าร้อยว่าซั่นแต่ว่าแค่วันที่เจ็ดก็ถึงห้าร้อยแล้ว แล้วบัดที่นี่ แล้วบัดที่นี่ ซั่วสิถึงสิ้นเดือนก็สิบ่หกร้อยเจ็ดร้อยพุ่นบ่จ้ะ พี่นี่ก็เลยขอบคุณหลายๆที่ ที่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่ให้ความเมตตาพี่นี่ อ่าพี่นี่ก็สิได้สร้างสรรค์วิดีโอสร้างสรรค์คลิปดีๆให้ให้ เอฟ ซี ของพี่นี่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ามื้อนี้พี่นี่สิไปหาซื้อวัตถุดิบในการเฮ็ดคลิปมื้ออื่นค่ะพี่น้องสิไปหาซื้ออันอาหารนั่นแบบคล้ายๆกับว่าอาหารป่าอิหยังประมาณสิจ้ะอาหารพื้นๆเมืองจังซี่จ้ะมาเฮ็ดให้ เอฟ ซี พี่นี่ได้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้าพี่นี่ได้ไปเมืองหรือหลานไปเมืองอิหยังสิพี่นี่ก็สิฝากเขาไปซื้ออัน ซื้อแผ่นปอเปี๊ยะมาพี่นี่สิมาเฮ็ด ถุงทองให้ ให้ เอฟ ซี ของพี่นี่ได้เบิ่งกันจ้ะพี่นี่ก็สิพยายามสร้างคลิปสร้างสรรค์ที่ใส่ ที่สิได้ใช้กับชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งที่อยู่ต่างต่างต่างแดนเนาะค่ะเนาะ อ่าสิได้เฮ็ดอาหารให้สามีกินแบบหลากหลายจังซี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าพี่นี่ก็เคยเป็นเมียฝรั่งคือกันเนาะค่ะเนาะเป็นเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะอ่าเมียเฮ็ดกับข้าวไทยเป็นนี่อู้ยมีความสุขแท้ๆเด้จ้ะ มีความทุกข์สุขหลายเพราะว่าสิได้อวด สามีสิได้อวดหมู่ว่าเมียฉันเฮ็ดกับข้าวเก่งจั่งซั้นจั่งซี้มีอาหารนั่นจานแรกอาหารจานสองอาหารจานสามจ้ะ ฝรั่งเขาอวดโอ้เมียเพิ่นคือหยังนี่เด้ดีใจเด้ว่าเมียเฮ็ดกับข้าวได้เนาะค่ะเนาะ อ่าพี่นี่เคยอั่น เคยเฮ็ดให้สามีเคยเฮ็ดให้ อั่น ให้ลูกเวลาวันเกิดเป็นเฮ็ดให้วันอั่นคริสต์มาส วันอ่าสำคัญของ อั่น ของต่างประเทศนะคะพี่นี่ก็สิเชิญปู่ย่ามากินข้าวพี่นี่ก็สิเฮ็ด อ่า ปอเปี๊ยะ จานแรกเด้อจ้ะปอเปี๊ยะถุงทอง อ่าขนมปังหน้ากุ้งอิหยังประมาณพี่นี่ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่า แล้วก็เฮ็ดเป็นอาหารจานแรกอาหารจานสองอาหารจานสามจ้ะ อันฝรั่งเขาละดีใจว่าซั่นเด้จ้ะย่ากับป้าเพิ่นละอู้มีความสุขหลายมากินข้าวอยู่บ้านลูกไผ่ บัดนี้กินข้าวแล้วเพิ่นก็ให้เงินเด้จ้ะให้เงินค่าค่ากับข้าวกับน้ำที่พี่นี่ไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่อยู่อยู่ชั่วคราวค่ะ อ่าเพราะว่าเอาไปเอามาอยู่นำกันหลายสามีภรรยาก็เบื่อกันเนาะค่ะเนาะเลยได้หย่ากันนั่นล่ะจ้ะ จ้ามื้อนี้พี่นี่ก็สิมาเม้ามอยเรื่องอุบัติเหตุที่พี่นี่อั่น ได้เจออยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะคืออุบัติเหตุคือความเลินเล่อของพี่นี่เองความประมาทของพี่นี่เองมื้อนั้นพี่นี่ ปีนั้นพี่นี่อั่น อ่าขับรถเป็นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะไปไสก็อยากเอารถไปแม่นบ่ล่ะค่ะไปใกล้ๆพี่นี่ก็อยากเอารถไปไปซื้อของนะคะพี่นี่ไปซื้อของ แล้วบัดที่นี่ พี่นี่ไปจอดรถไว้อยู่หน้าอยู่หน้า อยู่หน้าซูเปอร์อยู่หน้า อยู่หน้าร้านเขาเนาะค่ะเนาะร้านก็บริษัทใหญ่อยู่ค่ะ อ่าพี่นี่ไปจอดไว้บัดนี้กระจกบ่ปิดค่ะพี่น้องค่ะกระจกรถบ่ปิดพี่นี่ก็เลยเข้าไปในรถ สิเอาขาหนึ่งออกมาไว้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นรถเกียร์เนาะค่ะเนาะเอาขาเดียวเข้าไปเฮ็ด เข้าไปอั่นสตาร์ทรถสิเอาแค่แค่สตาร์ทซื่อๆแล้วก็สิอั่นเอากระจกขึ้นนี่แหมจ้ะ รถได้แล่นไปตำประตูเขา จนประตูเขาเปิดบ่ได้ค่ะปิดบ่ได้เปิดบ่ได้ค่ะประตูห้างเขาเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ พี่นี่ก็ได้ซ่อมรถของเจ้าของหน้าแหว่งเลยค่ะพี่น้องค่ะหน้ารถพี่นี่แหว่ง แล้วการกันชนแหว่งแหมค่ะแล้วก็ ร้านเขาก็ ร้านเขาก็เปิดก็ปิดบ่ได้ บาดที่นี่พี่นี่ก็เลยไปซ่อมรถซ่อมหยังก็เบิดพันสองสวิตเนาะค่ะเนาะก็สิสี่หมื่นนี่ล่ะ บาดที่นี่ ร้านเขาบ่เอาผิดพี่นี่แหมจ้า โชคดีที่ร้านเขาบ่เอาผิดพี่นี่พี่นี่ก็เลยบ่ได้เสียตังค์ให้พวกกันร้านค้าพี่นี่ก็เลยบ่ได้เสียก็เลยแบบว่า เขา เขาอั่นดูแลลูกค้าเขามีความอ่า สงสารพี่นี่เขาเลยบ่ให้พี่นี่เสียตังค์ก็เป็นไปได้อยู่จ้าเมืองนอกเป็นไปได้ เออเป็นไปได้อยู่จ้าพี่นี่ก็เลยว่าโอ้ยยังขอบคุณเพิ่นอยู่ว่าพี่นี่บ่ได้เสียตังค่าไปไปตำมันประตูเขาเป็นประตูปิดอัตโนมัติไหมค่ะประตูปิดแบบไฟฟ้าไหมจ้า นั่นล่ะ จ้าพี่นี่ก็เลย มาเล่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความเลินเล่อจากความมันประมาทของพี่ค่ะ จ้า พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ พี่นี่ก็สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ คลิปสวยๆ คลิปน่ารักน่ารัก คลิปแบบ แบบชิวๆให้ดูค่ะ พี่น้องคะค่ะ คลิปละคำค่ะ คลิปละคำ คลิปละคำวันนี้ คือเอ่อดอกดอกเฟื่องฟ้าจ้ะดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้าภาษาฝรั่งเศสว่า bougainvilliers bougainvilliers จ้า พี่นี่ก็สิไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่นี่ไปแล้วนะคะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย